From California.
ไอ้เหี้ยสวัสดีเพื่อนโอ้ยสัตว์ไม่เจอนานเลยนะ
ไอ้ยสวัสดี ซาดเป็นไงวะมึง
มึงอะ
กูว่าสบายดีว่ะเหมือนเดิม
โควิดมีผลนะ
ไม่มีผลที่อะไรวะโควิด <laughs> เออก็มีงานอยู่ตลอด
จริงเหรอ ไอ้สัตว์ลาง ยังลางอยู่
ใช่ใช่ใช่
คืออย่างงี้ก็รายการกูแม่งเกี่ยวกับเด็กศิลปะไส้แห้งกูอยากกูอยากถามมึงมึงเพื่อนกู
อ่ะ อ่ะ
อ่ะมึงคิดไงกับว่าเด็กศิลป์ไส้แห้งวะ
อ่ะ หนึ่งไอ้คำว่าเด็กศิลป์ไส้แห้งใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเล่าไปถึงตอนกูไปสมัครไทยวิก่อนดีกว่า
อ่า
รู้ว่ากูลงคณะเฮียอะไรตอนกูสมัครไทยวิ
อ่า
กูลงวิจิตรศิลป์
อ่า
คำแรกที่พ่อกูถามมึงจะไปทำเฮียอะไรก็
ว่า มันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยทำอะไรแดก
อ่าถูกทำทำอะไรกินเพราะว่าหนึ่งคนคนคนโบราณอ่ะเขาจำภาพว่าเด็กศิลป์นี่คือต้องไปดออิ่ง
อืม
อยู่ตามตลาดนัดอยู่ตามอะไรอย่างนี้ไงซึ่งภาพเมื่อก่อนคือกูชอบพาพ่อไปสะพานพุทธเขาจะเห็นมาเด็กมานั่งวาดรูปแต่ว่าหารู้ไหมจริงเขานั่งวาดรูปแบบนั้นอ่ะคือเป็นจ็อบ
เออ มาวาดรูป อืม
นึกออกไหมกูไปสมัครกูชอบวาดการ์ตูนอยู่แล้ว
อืม
กูก็ลงวิจิตรศิลป์พ่อกูถามจะไปทำอะไรเขาให้กูไปลงถาปัดกูว่าด้วยความที่อยากเรียนเนาะกูว่าโอเคถาปัดก็ได้
เออ
Okay.
จริงๆอ่ะคำว่าไส้แห้งไม่ไส้แห้งอ่ะมันอยู่ที่มุมมองของของของคนมากกว่ามึงตั้งเป้าหมายเป้าหมายมึงมึงตั้งไว้ที่อะไร
เออ อ่า
ใช่ไหมไอ้คำว่าไส้แห้งของมึงอาจอาจตั้งเป้าหมายไว้ที่เรื่องของเงินเรื่องของเอ่อผลประโยชน์ต่างๆใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ แม่งไม่มีไส้แห้งหรอกว่าศิลปะกูว่านะมันอยู่ที่มุมมองถ้าอย่างของกูอะกูแม่งมีความสุขนะกับการได้ทำงานศิลปะต่อให้ทำฟรีก็ได้เอ้า
มันแล้วแต่คนมุมมองนะ ของแต่ละคน เออ เออ
บางทีงานที่กูทำบางทีก็ไม่ได้ตังค์นะ
เพราะใจมันรัก
ถูกเริ่มต้นจากจากสิ่งที่รักก่อนดีกว่า
เออชื่อมันก่อน name nickname เลยไอ้เหี้ยทำไมต้องก้อนเลสเออ
กอเลสกอเลสกอเลส
มายังไงวะ
คำว่ากอเลสใช่ไหมเมื่อก่อนเว้ยกูว่าตั้งใช้ชื่อว่า G O R ธรรมดาเป็นชื่อกูนี่แหละ
ก็
ก็ใช่แล้วกูก็ก็เริ่มพ่นพ่นเสร็จปั๊บแล้วก็ไปเจอเว้ยพี่ปอยพี่ปอย
เออ
บี เค เค กราฟ
พี่ปอยวัน
พี่ปอยวัน บี เค เค กราฟเอ่อเขาเป็น writer รุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยสามตัว
เออ
G O R แม่งไม่เฟี้ยวว่ะ
เข้าไป
มึงต้องห้ามึงต้องห้าตัวมึงต้องมีห้าตัวกูถามพี่แล้วผมจะทำที่อะไรห้าตัวมึงเอา
ต้องห้าตัว เออไอ้สัส
E S ไปเลย
เออมายังไง
ความหมายความหมายมันคืออะไรวะพี่ก็ไม่มีอะไรกูก็กูก็ให้มึง E S เออให้ห้าตัวเสร็จใช่ป่ะกูก็อ่านเออกูก็ใช้ว่าเป็นก็
ให้ห้าตัวไอ้สัส
E S มาตลอดใช่ป่ะแต่ว่าไปเจอเพื่อนฝรั่ง
เออ
มันอ่านว่ากอเลส
อืม
พวกฝรั่งมันก็กอเลสกอเลสเวลามาพ่นที่ไทยมันก็จะติดต่อกับกูมันก็จะเรียกว่ากอเลสก็เลยกลายเป็นกอเลส
ก็เลส อืม ก็เป็น N N K ไปเลยว่าก็
ใช่เป็นเอ เค เอ กอเลส
เฮ้ย แล้วมึงเข้าช่างศิลป์มานะมาได้ไงวะ
อ๋อช่างศิลป์ก็เป็นอีกโรงเรียนโรงเรียนเอ่อเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนแล้วกันที่ที่อยู่ในใจแล้วแล้วก็เพราะว่าโรงเรียนศิลปะมันน้อยในประเทศไทยอ่ะมันมีไม่กี่ที่หรอกใช่ไหมเราก็โอเคเราก็พอรู้ข้อมูลปุ๊บแล้วก็ได้โอเคได้มีโอกาสได้ไปเรียนช่างศิลป์อย่างนี้ได้ไปสอบ
เออใช่มันน้อย เออ ช่างศิลป์เป็นไง
ช่างศิลป์ก็ดีก็ได้เออเป็นโรงเรียนที่สอนศิลปะที่สอนแบบจริงๆนะก็คืออ่ะไทยวิก็ดีแต่ว่าไทยวิที่ได้ไทยวินะคือหนึ่งเลยสังคมคือได้เพื่อน ได้สังคมคือที่ได้ติดตัวมานะทุกวันนี้คือกูไม่โดนใครหลอกแน่นอนแล้วมันก็จะหล่อหลอมมันก็จะหล่อหล่อหลอมจนจนจนเราแข็งแกร่งทำให้เราแข็งแกร่งแต่ช่างศิลป์นี่คือหล่อหลอมให้เรามีฝีมือ
คือแบบ อืมเราคือ
แล้วก็บวกกับความแข็งแกร่งกับฝีมือคือแม่งจนกลายเป็นกูแหละหนึ่งสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือวิชาชีพมึงได้ติดตัวแน่ถ้ามึงถ้ามึงอยากเรียนศิลปะไม่ว่าจะศาสตร์ไหนถ้าเข้าไปเรียนช่างศิลป์มึงได้ออกมาแน่จากขี้หมูขี้หมามึงได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
จากช่างศิลป์มันได้จริง โอ้มันเก่งจริงออกมาเก่ง
เพราะว่าหนึ่งที่เขาเก่งเพราะว่าอาจารย์เขาเคี่ยว
อืม
ค่อนข้างที่จะบีบในเรื่องเรียนนะแต่ถ้าเรื่องอื่นเขาก็ปล่อยฟรีสไตล์แล้วแต่มึง
เออ ที่ทำกับที่เรื่องอะไรวะ
กราฟฟิตี้ถ้าพูดถึงกราฟฟิตี้ใช่ไหมเออคือกูรู้จักมาตั้งแต่ตอนกูอยู่อยู่ไทยวีละกูก็ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดชอบฟังเพลง
เออมันเป็นเล่น street ใช่ไหม
ชอบอ่าแนว street ละกันก็ชอบแบบแนวแนวอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเห็นแต่ว่าก็ยังไม่ได้เจาะ detail เยอะก็แค่แบบโอเคก็แค่พ่น tag พ่นเล่นๆไปมึงยังเคย
ทุกคน
tag เลย ใครเรียนช่างศิลป์ไม่ต้องไม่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 ต้องผ่านจุดนี้ใช่พอเริ่ม
เรา ต้องแท็กต้องแท็ก เออ
tag ปั๊บกูก็โอเคก็เริ่มเริ่มฝึกฝนมาเรื่อยๆเริ่มทำจากหัวสเปรย์หัวเดิมๆนะ
เออหอม
พอเริ่มหัวเดิมปั๊บเขาก็เริ่มแบบเฮ้ยเริ่มหันมาใช้หัวน้ำหอมพอใช้หัวน้ำหอมปุ๊บทีนี้อ่าโลกมันก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นเริ่มมีหัวนอกเริ่มมีอะไรเงี้ยกูก็ไปอ่าฮิโดเอามาหลอกขายกูอ่ะร้อยสัตว์
Okay.
ใช่อะ
<laughs> เออหลอกขายกูร้อยหนึ่งซื้อเออยันแม่กูก็ซื้อมาร้อยหนึ่งกูก็ซื้อพอ
ซื้อซื้ออะไรซื้อสี่สิบ
พอเริ่มพ่นไปได้สักพักหนึ่งเฮ้ยมันก็สนุกดีว่ะแล้วก็พอมามาเริ่มแบบว่าจริงๆก็ตอนนั้นเออกูได้ทำงานที่จุฬาฟิตเนสเฮ้ยแต่มันก็สนุกดีนะตอนทำงานจุฬาฟิตเนสแล้วกูก็เริ่มเอ่อสเก็ตเริ่มฝึกเริ่ม
สเก็ตนี่คือไม่เตะสเก็ตคือเขียน
เออสเก็ตก็สเก็ตมือปุ๊บ แล้วจังหวะแม่งดีเว้ยจุฬาเขาเวียนที่คืนตอนนั้นน่ะมันก็จะมีแบบพื้นที่ให้เราให้เราซ้อมใช่สามย่าน
สามย่านนะ เออกูก็ไปอยู่
เขาก็เขาก็มีพื้นที่ให้เราแบบว่าได้ได้ได้แบบว่าทดลองฝึกอะไรเงี้ยเริ่มจาก job แรกก่อนเลยดีกว่าเจ็ดแม่ห้าร้อยบาท
ทำที่ไหนวะ
พี่เขาซื้อสีรุ่นพี่เองให้ก็ไปพ่นให้ห้าร้อยบาทกูว่าไอ้ที่มันดีใจมากเลยนะมันเป็นแบบมันเป็นเงินก้อนแรกห้าร้อยบาทจากการพ่นกราฟฟิตี้ที่กูแบบ เชี่ยเนี่ยแหละที่กูต้องการ ได้แค่ job เดียวปุ๊บใช่ป่ะมันรู้สึกดีปุ๊บทีเนี้ยแม่งมี job ต่อเว้ยจากการพ่นสเปรย์ข้างถนนนั่นแหละเขาก็มาถามให้พ่นปุ๊บอันนี้ได้เยอะหน่อยได้พันห้า <laughs> แต่ผนังแม่งไอ้สัตว์เย็ดได้เป็นสิบเมตรเออไอ้สัตว์ได้พันห้าทันอยู่สามวันกูก็แต่มันเป็นมันเป็นเงินที่แบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะ
เงินใหญ่ เออจุดเริ่มต้นของมึงเลยฮะ
จุดจุดเริ่มต้นแบบจุดประกายกำลังใจที่ดีสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ยแม่งไม่ใช่ตัวกูอะ
อืม
คือกูอยากสักอยากสักหัวงานที่จุฬามันมันเป็นราชการเป็นอะไรอย่างเงี้ยลุกค่อนข้างสำคัญใช่
ไม่ได้
เราก็เลยอ่ะออกมาดีกว่ามีเงินติดตัวอยู่สามหมื่นบาทก็ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรเว้ย
สามหมื่น
ติดตัวเอออยู่สามหมื่นบาทแล้วแล้วกูมีห้องอยู่ทาวินทาวน์ด้วยก็เช่าห้องอยู่ทาวินทาวน์ แม่งก็เริ่มหมดหมดกูแบบไม่มีงานแล้วแล้วก็ไปออกพ่นคือแม่งเบื่อพอไปออกพ่นปั๊บทีเนี้ย มันก็มีคนมาถามขอเบอร์กู
เออ
ข้างถนนนี่แหละ
มันจะมี
อ่ะอ่ะ
<coughs> ตอนเรายืนพ่นอยู่
อ่ะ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 มันจะมันจะมีมาถาม
น้องครับน้องครับพ่นบ้านพี่หน่อยดิ
อ่ะอ่ะถ้าพอพอมันมาถามใช่ป่ะปุ๊บสองคนปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยกูพ่นงานนี้ปุ๊บแม่งกูได้ job มาสอง job ใช่ป่ะกูว่าตีไปโง่ๆก่อนเว้ยกูว่าอ่ะทำไม่ทำก็ช่างแม่งเพราะกูไม่ได้ซีเรียสกูว่าบอกไป แปดพันพี่
<laughs> อืม
ไอ้เหี้ยแม่งเอาไอ้สัตว์แม่งเอาเอาเอากูเอาเอากูเอาไอ้เหี้ย
เอา <laughs> กู
Okay.
มาแปดพันแค่แปดพันแต่มันใหญ่มากนะก็โอเคแปดพันอ่ะทำพอทำปั๊บมีมา
เข้าใจเออ
job สองจากงานพ่นข้างถนนครั้งเดียวนะมีสอง job
อืมอ่ะ
ปุ๊บอย่างหนึ่งกูก็แกล้งบอกไปเหมือนเดิมแปดพันอ้าวไอ้เหี้ยแม่งเอาพอเอาเสร็จปั๊บพอมารวมปุ๊บเย็ดแม่งได้หมื่นกว่าบาทเลยนี่หว่าเดือนนี้กูรอด
อืม หมื่นหก
อ่ะพอกูรอดเสร็จปั๊บทีนี้กูรู้แล้วว่ากูจะหาเงินกับกราฟฟิตี้ได้ยังไงทีนี้กูออกพ่นแม่งเลยเย็ดแม่ทุกวันออกไปปุ๊บ
ยังไง เออ
พอออกพ่นทุกวันทุกวันทุกวันปั๊บต้องขอบคุณในมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยแม่งมีโซเชียลพอมีพอมี
อ่าเฟซบุ๊ก
Facebook เท่านั้นแหละ
อืม
ป้างทีนี้แหละแม่งเป็นแรงบันดาลใจแบบดีมากนะพอพอพองานแต่ว่าอย่างว่านะมันก็ไม่ได้ไม่มันก็ไม่ได้มีบ่อยนะบางเดือนแม่งมี
เออเข้าใจเลย
job หนึ่งได้สี่พันอ่ะ
อืม อืม
สี่พันบาทคือทั้งเดือนนะมึงลองคิดดิมึงต้องแดกมาม่าแดกแบบ
เออ อย่างนี้มึงมึงมึงคิดเป็นตารางเมตรถูกปะ
คือมึงต้องอยู่ได้อ่ะ ตอนนี้เป็นตารางเมตรแต่ถ้าเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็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 คิดเป็นก็แล้วแล้วแต่ความพอใจของเขา
เออเออจ็อบแล้วแต่เอา เออ งี้มึงทำกราฟฟิตี้เนี่ยมึง รายได้เนี่ยไอ้ที่เป็นไงวะ
เอาเป็นตัวเฉลี่ยแล้วกันรายได้เดือนหนึ่งต่อเดือนนะมีสี่หมื่นแน่ๆสิบมีอันนี้คือคือมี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 ตายตายตายตัวตายตัวแน่นอนสี่หมื่นบาท
ต่อเดือนสี่หมื่นมึง ตายตายตัว จะมากกว่านั้นก็คือแล้วแต่
ก็แล้วแต่แต่มันมีตายตัวแน่ตัวเฉลี่ยต่อเดือนเพราะว่าตารางเมตรละหนึ่งพันบาท
เออ เพราะ อืม
และส่วนใหญ่กูหากินกับร้านเหล้า
อืม
ร้านเหล้าสตูดิโอ
ไอ้ก็มึงลองแนะนำเด็กๆสมัยนี้หน่อยที่ถ้าเขาอยากทำในกราฟฟิตี้ใน ในศิลปะด้านเนี้ย
อ่ะกราฟฟิตี้นะหนึ่งเลยอย่างแรกใช่ไหมอ่ะปัญหาคือเราคือผู้ใหญ่เขาจะไม่เข้าใจ
เออ
พอเขาไม่เข้าใจปั๊บที่เขาไม่เข้าใจก็คือหนึ่งมันเป็นกระป๋องสีสเปรย์
อืม
เวลาเราถือกระป๋องสีสเปรย์ไปเขามองเราไม่ดีอยู่แล้ว
<laughs> ของแตก
เขาก็จะอินกับแบบเอ้ยเฮียพ่นเด็กช่างพ่อนู่นพ่อนี่เขาจะมองอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วว่าสีสเปรย์มันก็เหมือนสีน้ำเหมือนสีน้ำมันแต่แค่กระบวนการทำมันคนละอย่างกันถ้าเกิดว่า
พ่อนั่นพ่อนี่
Okay.
น้องๆหนูๆคนไหนที่จะสนใจทำกราฟฟิตี้นะหนึ่งเลยอันดับแรกขออนุญาตก่อนดีกว่า ทำให้มันถูกที่ถูกทางขออนุญาตถ้าจะให้ดีหน่อยมีแบบสเก็ตไปให้เขาดูหน่อยก็ได้เขาได้เข้าใจบางทีผู้ใหญ่เขาเห็นเราถือสเปรย์ไปอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจหรอก
อืม แล้วเงี้ยมึงอยากให้ข้อคิดอะไรไหมข้อคิด ดีๆกับในมุมมองของกราฟฟิตี้เนี่ยข้อคิด
อ่าถ้าข้อคิดเหรออ่าเอาคำที่กูใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ดีกว่าคือแม่งอย่าท้อเรื่องจริงเลย
เออ อืม
กว่ากูจะมาตรงเนี้ยกูก็เฮียก็นานเหมือนกันนะแม่งเป็นสิบแม่งเป็นสิบปีนะเว้ยกว่ากว่ามึงจะประสบความสำเร็จได้อะคือมึงต้องอดทนอะง่ายๆเลยมึงอย่าท้ออย่าหยุด
ทำอย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุดทำชิ้นงานชิ้นนี้ให้เหมือนเป็นชิ้นสุดท้ายของมึงละพรุ่งนี้มึงจะตายแล้วแล้ววันนี้มึงแม่งแล้วกูทำงานทุกจ็อบทุกงานกูใส่ใจทำเหมือนเป็นชิ้นสุดท้ายของกูตลอดแล้วถ้าใครใครจ้างนะรับประกันเลยมึงได้งานดีแน่นอน
วันนี้พวกกูได้จากคำว่ากราฟฟิตี้มากๆเลยเพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักคำว่ากราฟฟิตี้น้องๆก็ยังไม่รู้จักวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยเพื่อนไอ้เหี้ย
โอเคเพื่อน แจ๋วว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงได้อะไรเยอะขอบคุณที่วันนี้สักหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ย โอเคว่ะ เอาดิมันต้องมีอยู่แล้ว โอ้ยสัตว์จบ
From California.
Checking in from the left coast where we take sound that can.